ค่ะ พ่อแม่ถามมาหลายคนว่าคือเงียบแท้บ่มีคลิปบ่มีหยัง
แมน
<laughs> หนูตื่นแล้วอาบน้ำวันนี้เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ กลับบ้านด่วนเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปลาอันแม่เพิ่นก่อนแม่พี่เก่งเนาะมาขออยู่บ้านเพิ่นหลายมื้อแล้ว
<laughs>
มาซอยงานเพิ่น
มาฝากทอง
ได้แหละ
ฝากนี่กับแม่ สองสามนี่
แม่หนูกลับก่อนนะจ้า
แม่มาแล้ว
จ้าแม่ว่าเป็นหยังค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่ครับ
แม่นะคะมาอยู่บ้านแม่2-3มื้อการตอบรับแบบเป็นอย่างดีนะคะแม่กลับก่อนนะจ้า
เอาก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสมาเยี่ยมยามใหม่นะครับสวัสดีครับผม100 กว่าโลครับ101ทุลเสรภูมิหมดละโอ้ฝ่าครึมมาแล้วนะครับฝนมาแล้ว
ได้เสื้อใหม่ บ่ค่อยสีอ้างปกติแต่ว่า
เดี๋ยว ตาหักน่ารักอยู่ชุดนี้
บอแม่แอนบอก ตอนไหนจะใส่เสื้อแขนยาวลูกนี่ลาอายแล้ว
บ่ไล่แล้วบ่
แอนไม่บายอายแล้ว
ไปกันเด้อ ครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวคอยเจอกัน เอาแม่ดิ
แม่ไปเอาของในห้องน้ำ
มาซ้อมมือใดนะครับทั้งสี่มาซ้อม เนาะ เดี๋ยวเอาของไปก่อนมียังของไปอีกบ่
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีของ
เนี่ยของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยลำโพงเอากลับบ้านน้ำเผื่อไปไลฟ์สด
เหลือไลฟ์สดให้พ่อแม่ดู
ให้พ่อแม่ถามหาเนาะ คือบ่ไลนะลูกจังซี่นะ
เพราะว่าที่บ้านคืออุปกรณ์มันครบไง ทั้งโทรทัศน์คาราโอเกะในห้องค่ะมันเตรียมพร้อมนะคะ เพราะ
จะประมาณนี้นะครับ
มีบ้านก็อยากกลับบ้านเนาะพ่อ เพราะว่ามาอยู่นี่มันเป็นบ้านเพิ่นเนาะ
ไปเบิ่งไปถามข่าวพ่อใหญ่ไปเซอร์ไพรส์น้อง
ไปซื้อไผ่เพชรจ้า
ไปเซอร์ไพรส์เพชรจ้าอย่าปากเพชรจ้าบ่รู้เด้ครับนี่
จับดูพ่อแม่อย่าบอกเด้ออย่าส่งข่าวไปบอกน้องเด้อ ดูสิ
สิไปเซอร์ไพรส์
ซื้อไผ่ แพงอยากกินน้ำพอ
เปิดรถไปก่อนให้อากาศร้อนมันออกจากรถก่อนเปิดนั่นแหละ
ซื้อมือนี่ลักจับรถพ่อกุญแจมาปึ๊บ <coughs> ลักจักไปสิไปใส่มาใส่บ่บอกพ่อ ตอนนั้นแพงก็กลับรถมานี่
คนดื้อเดี๋ยว คนดื้อคนขยันนั่นแหละสิเป็นเร็วอย่างคือกัน
แสดงว่าเป็นตั้งแต่มือแรกเลยป่ะเนี่ยเพราะว่าดื้อหลาย
คนขับรถเก่งๆอ่ะสิดื้อมือสิดื้อมือสิไวสิมือมักเรียนรู้อ่ะ มักเรียนรู้เดี๋ยว คอยเป็นเองจับดูๆ จับมือเล็กมือน้อยก็ได้ เอ็มร้อยขวดนึงพอได้ครับรถสดชื่น
กินนม นะคะ
ให้แม่นำยังไงซีวิกกว่า
แม่ล้ม
ยังวะสปอนเซอร์บ่
สปอนเซอร์ไม่มี
ระยะทางก็จะประมาณ100ประมาณ150 กิโลครับประมาณนี้
แต่เราไม่มีเงินสดนะ ก็ต้องเซ็นแม่
เงินสดในกระเป๋าพ่อถ้าสิเซ็นแม่บ่
บอเดี๋ยวลงคลิปก็ได้หรือว่าพอ
แล้วพอไปเอาเงินสดในกระเป๋าพ่อมาให้
ขนมหนูหิวข้าวนะคะ
ว่าเซ็นแม่เราหยอกแม่ซื่อ
เป็นตัวแสบเทอะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่าเหตุผลว่าทำไมถึงต้องกลับบ้านด่วนในวันนี้นะคะ40 บาท
เอาจ้างเอาลอตเตอรี่บัตร
<laughs> อาหารเช้าของเรา
ซื้อเลขรถไว้ตลอดด้วยนั่น
เห็นไหม
ยี่ไว้ตลอดเลขรถ
บอกแล้วแม่
ซื้ออีหยังกัน
ให้สปอนเซอร์ไปให้
มีน้ำบ่ในรถทำไม
นี่น้ำนี่ นี่กล้วยเพิ่นเนี่ยเพิ่นมักไหม
เรา เดินทางกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวมายามไหมครับ
เอาเบิร์ดแล้วของ
เป็นเวลา
อันนี้ใส่บ่แถบแนวนี้ใส่บ่
11:54ใส่ค่ะ
ติดบ่ ติด
ให้เราถอดโทรศัพท์ออกหรือเปล่า
ไปกินข้าวอยู่แม่นบ่
ไป
ติดบ่
ถ้าต้องถอดโทรศัพท์ออก
ตัวนี้ต้องตัวนี้ต้องใส่โทรศัพท์
เดี๋ยวเราทำการแกะอันนี้นะนี่
ติดใส่ตัวนี้จะติดใส่ปกติติดจังซี่บ่นี่เจ้าของไหลเอาจังซี่
อันนี้อันเก่า แมน ขออนุญาตติดอันนี้ก่อนนะคะ
ตัวนี้ติดใส่
นะคะติดเรียบร้อยแล้วจะทำการทดลองของใหม่ เป็นแนวอัน
มันเอียงมาพี่
มันเอียงจังหน่อยอยู่ป่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยลองของใหม่
เอา เอากันนะ อันนี้พอไหมนี่เด้อ
เราเตรียมตัวกลับบ้านนะคะพ่อพ่อแม่หลายคนก็สิถามมาว่าเป็นอย่างคือต้องกลับบ้าน
ให้เข็มขัดเลย
ตอนแล้วค่ะ เป็นอย่างว่าตีเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการซ้อมเต้นนะคะซึ่งหนูมาอยู่เพราะว่า หนูก็เหมือนแต่ก่อนพี่ๆก็นัดเต้นใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ต้องรอพี่ๆแดนเซอร์ครบก่อนนะคะเราค่อยจะได้ซ้อมพร้อมกันเนื่องด้วยว่าขันต่อท่าไปมันก็เหมือน เราต้อง ต่อให้พี่ๆที่มาใหม่อีกนะคะ แน่นอนค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ สุดยอดคือเก่า เต็มอิ่มเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมนะคะเจ้าภาพผู้ใดสนใจก็ติดต่อจ้างได้ด้วยค่ะ ที่เฟซแม่นุช เฮ้ย กล้องบ่สั่นเลยพ่อ
เมื่อกี้ก็กระจกได้ลูก กระจกรถบ่สั่น
อย่าตกนะ <laughs> ไอโฟนหนู แล้วก็ อัน 30 สิงหานี้เด้อค่ะ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะ เป็นงานมีตติ้งนะคะ มีโต๊ะจีน นั่งเบิงศิลปิน นั่งรับชมไลฟ์สดได้ด้วย ผู้ใดอยากจองก็ฟ้าวจองเด้อค่ะ ตอนนี้โต๊ะใกล้เต็มแล้ว เหลือแค่ไม่กี่โต๊ะนะคะ ซึ่งบ้านฮักหนูกับพ่อแสงเป็นคนเหมาให้หนึ่งโต๊ะนะคะ ต้องขอบคุณพ่อแสงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแม่ๆ พ่อๆ FC มานั่งร่วมโต๊ะด้วยนะคะ ผู้ใดอยากมาอยู่ใกล้ชิดศิลปินก็ฟ้าวจองค่ะ 30 สิงหานี้ ก็อาจจะมีซ้อมก่อนไลฟ์หรือเปล่า เรายังบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าต้องสอบถามไปกับครูไก่อีกเทื่อนึง เดี๋ยวยังไงหนูจะทักติดต่อครูไก่ไปนะคะ เพราะว่าก็ต้องวางแผนวันที่เราจะกลับมา ไปบ้านก็สิอยู่ประมาณ 2-3 มื้อนะ เพราะไปแบบ ไปซื่อๆ ไปหาน้อง คิดฮอดน้อง บ่ได้พ้อโดนแล้ว แล้วก็มีของแม่ๆ FC ฝากมาให้พร้อมอยู่บ้าน ไม่ได้แกะสักที เพราะว่าหนูไม่ได้กลับบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้แหละจะกลับไป แต่อันดับแรกเราต้องออกจากขอนแก่นนี่ขอหาร้านกินข้าวก่อน เพราะว่าหิวข้าว
แม่พ่อกินแล้ว พ่อกิน
พ่อเป็นหวัดติ
พ่อนั่งกินกับแม่อยู่
เสียงคือเป็นสั่น
แม่น
จาม
แล้วนอนอันนี้ไง
แพงกระจาม
นอนพื้น นอนเป็นโลด
นอนพื้นปูนพ่อเป็นเลย
แล้วแบบฝนตกพร้อม เทิงฝนตกเทิงแดด เปลี่ยน ระยะทางวันนี้ของเราก็อยู่ที่ 100 กว่ากิโลนะคะ จากบ้านแฮดไปเสลภูมิก็ประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะต้องได้แวะหอก่อน แวะหอก่อน เพราะว่ามีพี่ๆ จะมาเอาชุดกับหนูนะคะ โอ้ย
โอ้ เกือบ
ทำไมคุณมาไม่ดูโค้งเลย
ตกใจ กังขาตกใจ
หนูเหนื่อยแล้ว นี่แหละค่ะ กลับไปบ้านกะพอสิได้ไลฟ์สดเล่นๆ ให้พ่อแม่เบิ่งนำ มื้อใดว่าง มื้อใดสะดวกนะคะ
ว่า
พ่อแม่ก็เตรียมเข้ามาให้กำลังใจลูกได้เลย เข้ามาขอเพลงขอหยังนะคะ หลายๆ เพลงที่เคยขอมาที่ว่าร้องบ่ทันได้กะ เดี๋ยวค่อยๆ ทยอยไปแกะให้นะคะ
ตกอีกแล้วติฝนอ่ะ
พูดเลยตกเนี่ย
อ๋อ อย่าลืมให้แพง เข้าแวะของอ่ะ เราอย่าลืมให้แพงเอาหนังสือก่อนลำ เพราะว่าต้องลำแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว โอเคค่ะ เราไปเจอกันตอนที่กินข้าวนะคะ บ๊ายบาย หนูขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ